สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกครั้งนะกับ Drivekung นั่นเองนะฮะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนลง MMD นั่นเองนะฮะสำหรับตัวนี้เนี่ยที่ผมจะมาสอนลงนะเป็น MMD สำหรับโอ้ชน เป็น MMD สำหรับ Pocket MQO เวอร์ชันใหม่ที่เพิ่งอัปเดตมานั่นเองนะฮะบางคนอาจจะบอกว่าเล่นไม่ได้ใส่ตัวละครไม่ได้ใส่ motion ไม่ได้นะเดี๋ยวผมจะมาค่อยๆอธิบายไปในแต่ละ EP นะ เพราะตอนนี้เนี่ยมันจะอัปเดตไม่เยอะผมทำเยอะๆแล้วเดี๋ยวจะหมดเร็วแล้วมันจะไม่มีทำต่อนะแล้วก็ที่ผมทิ้งระยะห่างหน่อยว่าผมรอมาอัปเดตนะฮะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เพราะขี้เกียจด้วยแหละ พอทิ้งระยะห่างไปก็ subscribe หายพรวดไป10 sub เลยต้องกลับมาทำคือผมเนี่ยจะทำอาทิตย์ประมาณอาทิตย์ต่ออาทิตย์นะฮะ ประมาณนั้นนะฮะ ถ้ามันไม่ขึ้นว่าวันที่1ของอาทิตย์ต่อมาก็ไม่ทำนะโอเคนะฮะคุณให้คุณเข้าไปนี่ที่ไฟล์ที่คุณดาวน์โหลดนะฮะ MMD นะผมขอบอกเรื่องนี้ไปก่อนเลยเวลาคุณดาวน์โหลดมามันจะเป็น zip นะฮะให้ใช้ ES File Explorer นะฮะไปหาโหลดกันได้นะเดี๋ยวผมจะบอกก็ได้ว่าเป็นแอปไหน ไม่บอกดีกว่า นะก็นี่เดี๋ยวค่อยนะชี้แจงกันนะเพราะว่าผมเคยทำให้ดูตั้งแต่คลิปแรกๆแล้วให้กดค้างนะแล้วติ๊กถูกไว้นะหรือกดค้างมันติ๊กถูกอยู่เหรอให้กดแตกไฟล์ไปที่นะอันนี้คือคุณต้องเลือกเส้นทางนะว่าคุณจัดเก็บไว้ในไหนนะฮะ ผมจัดเก็บไว้ ตรง นี้ ดาวน์โหลด ผมสร้างเป็นไฟล์โมเดลไว้นะฮะ กดแตกไฟล์ไปเลยฮะ จึ๊บ เส้นทางล้มเหลว What the hell อ่ะงั้นเอางี้ฮะ คุณแตกไฟล์เลยฮะตรงนี้แหละ รู้สึกว่าผมจะแตกไฟล์เข้าไปที่ตัว แล้วก็ลบทิ้งซะ ลบอันเก่าทิ้งเลยก็ได้ฮะมันไม่สำคัญเลยจะเท่าไหร่นะ โอเคฮะต่อไปทำไงฮะออกครับ ออกได้เลยฮะไม่ต้องคิดอะไรมากนะฮะ แล้วก็เข้า Pocket M ฮะ เออว่ะ โอเคฮะเดี๋ยวผมสอนลงมีหลายๆคนประสบปัญหาเล่นไม่ได้นั่นเองนะ โอเคเดี๋ยว เมื่อกี้จัดเก็บไว้ใน SD ใช่ไหม ดาวน์โหลดนะเอ้ยไม่ใช่ UC ดาวน์โหลดอยู่ไหนวะ นี่ฮะ อยู่ในนี้แล้วนะฮะตัวที่ผมเพิ่งลงมานะฮะ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นแค่คลิปสั้นๆนะก็คือแล้วคลิปมันสั้นเนี่ยถามว่ามันมาทำทำไมว่าคลิปสั้นๆใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะแจกโมเดลตัวนี้ไว้ด้านล่าง description นะฮะสำหรับคนที่โหลดเป็นก็จะเจอกับตัวอื่นๆอีกเยอะแยะอาจจะไม่ได้เดี๋ยวผมจะแจก MMD ตัวหนึ่งนะฮะ และให้ท่านผู้ชมเองว่าเป็นตัวอะไรนั่นเองนะฮะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดใครโหลดไม่เป็น EP หน้าเจอกันนะฮะแล้วเดี๋ยวพอสอนโหลด MMD ในเว็บไอ้นี่นะฮะผมจำชื่อเว็บไม่ได้เหมือนกัน คือพอสอนโหลดเสร็จแล้วนะผมก็จะมาบอกเคล็ดลับการถอดเสื้อผ้า MMD การพูดเบาๆนะ ฮะ เพื่ออะไรนะฮะก็คือ เอาไว้ดูโครงสร้างนะว่า ใช้กี่โครงสร้างนะฮะ เรามันไม่ติดเรทหรอกครับไม่ต้องห่วงครับไม่เป็นไรได้ผู้ใหญ่ดูดีนะฮะ โอเคนะอ่ะนี่ฮะเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้ว motion นะฮะก็คงน่าจะรู้อยู่ดีนะฮะเนี่ยดู มีอะไรฮะ ขอยืมโพสหน่อย นี่ดูโพสสวย ตรงไหนเนี่ย ชอบโพสของนาโนโกะนะถ้าเกิดมันเป็นตัวของมันเอง โอเคฮะ เนี่ยนะฮะคือตอนนี้คือต้องแตกไฟล์หมดเลยนะฮะบอกเลยนะต้องแตกไฟล์หมดทุกอย่าง motion ก็ต้องแตกไฟล์นะ motion มันต้องแตกไฟล์ตั้งแต่เวอร์ชันแรกๆแล้วนะฮะส่วนโพสเนี่ยมันจะมีแบบโหลดมาเป็นไอ้นี่อยู่แล้วนะฮะหรือบางคนอาจจะโหลดมาเป็น backpack นะฮะไม่ใช่ backpack อาจจะโหลดมาเป็นแพ็คนะฮะเป็นแพ็กเกจอย่างเงี้ยเอ้ยไม่ใช่แพ็คอะ นะโหลดมาก็ต้องมาแตกไฟล์นะให้มันเป็นไฟล์ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายอ่านไฟล์แบบไหนบ้างแล้วกันนะฮะใน EP หน้านะฮะ ไหนแม่ก็เล่นได้ ผมไปหมดแล้ว โอเคนะแต่วันนี้คงจะต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะแล้วก็กดไลค์นะให้ชื่นใจแล้วกันนะชื่นใจไหมวะ ผมว่ากดไลค์มันไม่สำคัญเว้ยคันตรงกด sub ก็พอใจกับดูก็พอใจนะฮะผมไม่ต้องการ subscribe เยอะก็ได้นะผมต้องการแค่คนที่ไม่รู้เชด <laughs> ไม่ใช่แล้วโอเคนะ เพื่ออะไรเนี่ยเล่นอะไรกด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะบ๊ายบาย
Get the message that's rising up. Welcome to Century. Can you wish and stand by? Here we go. 揺るがない世界、異常な現状続けては何重奏。イメージ通りなんかじゃない。静かに騒ぎ出した炎。